ปาดปลาคอใหญ่ โอ้ครับพี่น้อง นะ คือลือเลย ปลาจนว่าสิเบิดแห้งนะครับมึง ตัวใหญ่อีหลีเด้อครับนี่ โอ้ หน้าก็เป็นแผลครับ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งความตุง <laughs> เบิ่งความตุงครับเบิ่งมันตุงขึ้นพูนะ ปาด สองตัว ผลงานมื้อนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับ โดนหลายมือแล้วครับบ่ได้ลงมาเบิ่งลอบเลย เสาร์นี้มีเวลาว่างนะครับลงมาเบิ่งลอบ ครับลอบผมก็ย้ายมาไว้นี่ครับ น้ำปลาผือ สามหลังนะครับอีกสามหลังกะ ใส่ไว้หม่องเก่านะครับอุ้มกับพี่ กะมาลุ้นนำกันครับเสาร์นี้ สิหมานปลาบ่นะครับ สิได้ปลาไปอยากไปกินบ่ ครับเสือนอนกิน ไปครับไปลุ้นไปชมนำกัน หลายมือแล้วครับบ่ได้ลงมาเบิ่งลอบ กลับเป็นไม้ที่ผมมาใส่เบ็ดนะครับไม้นี่ ครับทางควายย่านแต่ควายแหละครับมาเหยียบ ควายหลายได้ครับสี่สิบห้าสิบตัวเขาเจ้ามาเลี้ยงสองฝูงสามฝูงนะครับ ครับเป็นไม้ที่ผมมาใส่เบ็ดครับแต่ว่าพักเบ็ดไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ เบ็ดหมองใส่ครับ ใส่ซ้ำของเก่าป่าบ่ค่อยกินนะครับ รอให้น้ำลดลงเรื่อยๆจังค่อยมาใส่อีกครับ หลังแรก เสียง ครับที่แรกว่าจะดักตรงนี้แหละครับทางควาย <laughs> ย่านควายมาเหยียบ ครับอู้ คือเป็นแนวนี้ มีคนมายกบ่ดิ โอ้ลอบคือเป็นแนวนี้ ครับพี่น้อง ผมเอาปิดไว้ดีอยู่เด้พุ่น อู้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น ปาดปลาคอใหญ่ อู้ครับพี่น้อง นะ คือลือเลย เออห้าสิบเซนพุ่นเด้อครับลอบนี่ ปาดหมานของใหญ่แล้วครับมื้อนี้ อุ้ย เทื่อแรกเด้อครับเขาลอบตัวใหญ่ปานนี้ ตัวก่อนนี่ยังบ่ใหญ่ปานนี้อยู่ อุ้ย บ่แม่นสิมีอยู่บ่ครับสองโลนี่ ความยาวสุดลอบพอดี เบิ่งครับผมปิดไว้อย่างดีเลย ว่ามันตะคนมายกไหมครับ อู้หูย ครับ เขาจะหลายมือแล้วละนี่ ถ้าเป็นมาสากว่านี้น่าจะตายแล้วครับ เพราะว่าน้ำฮ้อน หญ้าที่ผมเอาปิดไว้ก็เปิดออกเบิดเลย โอ้ว่ามันตัวคนมาหยก ว่ามันตัวคนมาลอยยาม อู้ใหญ่อีหลีเด้อครับตัวนี้ อู้ตัวใหญ่อีหลีครับตัวนี้ น่าจะเขาแต่หลายมือแล้วครับ ปลาเริ่มเก็ดแตกเก็ดถลอกแล้ว ทำงานอยู่ครับลอบ ดักนำป่าผือ เดี๋ยวครับ ผมใหญ่มาแค่สามหลังก่อนนะครับใหญ่มาลองมึงก่อน เดี๋ยวจะย้ายมาเบิดแล้วครับ ลอบที่เหลืออยู่บ้านก็เอามาลง โอ้ย ปลาจนว่าสิเบิดแห้งนะครับมึง ตัวใหญ่อีหลีเด้อครับนี่ โอ้ หน้าก็เป็นแผลครับ เกล็ดก็เริ่มแตก ใส่บักเอฟเลย เสือนอนกิน เอามาแล้วครับผม ได้ปลาได้กับข้าวแล้วครับมื้อนี้ ว่ามันตะคนมาลอยยามไหมครับ ตกใจเบิด บ่คนลอยยามก็ควายมาเหยียบเด้อแนวนี้มัน ว่าควายกะมา หากินนำป่าผือนะครับ น้ำปลาผักจอก ไปครับผมเอาไปดักไว้หม่องเก่านะครับ เกือบแม่นบ่ลงมาเบิ่งครับ นี่ครับหลังหนึ่ง ดักไว้นี่ หลังนี้เป็นจังใดครับ หลังนี้คือมิดจีรี ฟองปลากระเดือด หลังนี้บ่มีครับ ก็จะดักไว้ของเก่า ครับหลังหนึ่ง อุ้ยหลังนี้ก็มีอาการครับนี่นี่นี่ เออแนมเห็นมาแต่ไกลเลย เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งความตุง <laughs> เบิ่งความตุงครับเบิ่งมันตุงขึ้นพูนะ ปาด มีแต่หลังโหดๆเลยครับอยู่ป่าผือนี่ ใส่ป่า ไหนละป่า หึ เอา คือบ่มีปลา อู้ มันน่าจะออกได้นะครับนี่ เบิ่งง่าลอบครับง่าลอบบ่เสมอกัน อู้นี่ อู้ปลาตำออกเลย ครับง่าลอบบ่เสมอกันนี่ อู้ง่าหย่อน อู้เสียดายดิ เบิ่งกับห้อยมันต่ำตะไคร่จน อู้ย อู้เสียดายขนาดเลยครับหลังนี้ พลาดจนได้ ลืมแปลงง่าลอบนะครับ ง่าลอบบ่เสมอกัน ถ้าตุงแนวนี้ มีใส่แน่นอนนะครับ ตัวใหญ่แน่นอน ไปครับเหลืออีกอยู่สามหลัง อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ง่าบ่เสมอกัน ที่นี่เวลาปลาต่ำนะครับ ต่ำฝั่งง่าต่ำ มันจะปิ้นออกเลยนะครับ ปิ้นออกทางงา หลายเทื่อแล้วครับ ถือขึ้นมาจะเอาปลา เทเอาปลาขึ้นกัน ออกทางงา ไปครับ เหลืออยู่สามหลัง ไปลุ้นเบิ่งนำกันนะครับ คือมิดจีรีอยู่ครับ ถ้าบ่คือผมสิย้ายไปป่าผือนะครับ มื้อแลงจะลงมาย้าย เบิ่งครับเหมือนเดิม บ่มีป่าเลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงจะมาย้าย ต้องย้ายซะหน่อย ครับหลังหนึ่ง หลังนี้เป็นจังใด หลังนี้เป็นตะป่าเขามาอยู่ แต่ว่ากะ บ่มีครับ บ่มีป่าเลย เดี๋ยวมาย้ายนะครับมื้อแลง ครับกะยามเบิ่งรอบแล้วนะครับหกหลัง ครับอยู่อุ้มกับพี่นี่บ่ถือจักหลังเลยครับบ่เข้าเลย มื้อแลงผมจะลงมาย้ายนะครับ ย้ายไปป่าผือนะครับฝั่งทางพุ่น ครับผลงาน ตัวเดียวโดดๆเลย ตัวที่สองกะ <laughs> ผิดแผนครับ ลืมแปลงง่านะครับลืมเบิ่งง่ามัน ง่าปลาบ่เสมอกันนะครับมันเยื้องกันอยู่ประมาณนี้ พอปลามาต่ำฝั่งทั้งลุมนี่มันจะปิ้นออกเลยครับ ปลาจะปิ้นออกไปเลย ครับกะเสียดายอยู่ครับเสียดายอยู่ บ่เป็นหยังนะครับหาเอาใหม่ รอให้มันเข้ามาอีกครับ กับแปลงงาแล้วเรียบร้อยนะครับแต่งงาเรียบร้อย ครับมื้อแลงก็สิมาย้ายสามหลังก็สิเอาอยู่บ้านมาเพิ่มอีกสองหลังนะครับมื้อแลง ย้ายไปลงปลาผือครับ รู้สึกว่าปลาอยู่ปลาผือจะเข้าดีกว่านะครับ ทุกปีแหละครับ ปีที่แล้วผมก็มาดักเอาน้ำปลาผือนะครับ ช่วงน้ำลง ครับพอได้กับเขาอยู่ดอกครับ ได้ปลาไปเผาอยู่ครับไปเผาไปต้มยำอยู่ ครับ ครับตัวนี้ ใหญ่แฮง ครับ ถ้าบ่มานี่ตายแน่นอนนะครับมือนี่เพราะว่า แดดร้อนแห้งครับแล้วก็น้ำหน่อย กลางเว้นนี่แดดเผาปลาแน่นอนครับ เพราะว่าพวกผือที่ผมตัดมาปิดไว้ปลามัน ตำออกเลย ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจ นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับผม สวัสดีครับ